สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะ วันนี้คำแก้วก็มาตามต่อแนวทางความฝันของพี่เบิ้มค่ะ ในงวดใหม่ 1 ตุลาคม 68 งวดที่ผ่านมาพี่เบิ้มน่ะฝันแม่นมากๆ เสียดายมากค่ะ ฝันว่ามีผู้หญิงมารัก สองคน แล้วก็มีคนหนึ่งที่มารักพี่เบิ้มอ่ะอายุ 46 แต่พี่เบิ้มไม่ได้เอาอายุให้เนาะแต่พี่เบิ้มพูดในคลิปอยู่ว่าเขาอายุ 46 ปี แล้วก็ฝันว่าได้นอนกับผู้หญิงพี่เบิ้มตี 45 แต่จริงๆแล้วบางท่านเขาจะตีนอนกับผู้หญิงก็คือเขาตี 46 อยู่แล้วคำแก้วเองก็ตี 46 เหมือนกันเนาะแต่พี่เบิ้มตีเลขผิด <laughs> ก็เสียดายค่ะ ก็ผิดพลาดไปแต่จริงๆ ถ้าถามว่าฝันแม่นไหมฝันแม่นมาก ออกตรงๆเลยค่ะ 46 ผู้หญิงที่พี่เบิ้มบอกว่าเขาเอา สร้อยทองมาให้พี่เบิ้มอายุ 46 ปีค่ะ ก็เราก็ไปโฟกัสแต่เลขทองไม่ได้เอาอายุเขาเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เสียดายค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ งวดนี้เอาใหม่ ยังไงซะพี่เบิ้มเขาก็เป็นคนที่ฝันแม่น ยังไงก็จะต้องแม่นอีกอย่างแน่นอนเนาะค่ะ ฝันนั้นที่พี่เบิ้มที่เบ้ามือนี้นี่ฝันวันไหนคะ
ฝันเมื่อคืนเนี่ยครับผม
ฝันเมื่อคืนค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเล่าเลยค่ะพี่ว่าฝันว่าจากไหนแน่
เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าไอ้ขับรถดำรถหกล้อนะครับ
อืม
ไอ้ไปว่าสิไปถมที่เขาจ้างไปถมที่นะครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่น สิสร้างวิหารเพิ่นว่าเพิ่นสิถม้ที่สร้างวิหาร
โอ
แต่ว่าที่แรกผมว่าแต่เพิ่นสิถมต่ำๆนะครับ
ค่ะ
มันนี่พอดีเฒ่าหนึ่งเพิ่นว่าพี่ขับรถขึ้นมาทั้งเทิงพี่เพิ่นว่ามันเป็นทางขึ้นไปคือทางขึ้นไปเทิงฟ้านะครับ
อืม อืม
ขึ้นไปเทิงฟ้าผมขับรถดำรถหกล้อขึ้นไปบัดนี้ไปฮอดเครื่องทาง รถผมใส่เกียร์สองขึ้นไปมันสิถอยหลังกลับบัดนี้ผมก็เลยใส่เกียร์หนึ่ง
ค่ะ
ใส่เกียร์หนึ่งขึ้นไปปูนสูงหุ่นจนฮอดก้อนเมฆ
อืม
ไปสูงไปฮอดก้อนเมฆกันผมลงจากรถป้าที่ดูผมว่ามาสร้างวิหารจังไดคือจะอยู่กลางฟ้าไปก้อนเมฆไหลผ่านหัวผ่านหน้าผากไปเลย
<laughs>
บัดนี้เฒ่าคนคุมงานเพิ่นว่าจังซี่แหละคนเขามีเงินเขาสิสร้างวิหาร แต่ว่าผมเนี่ยลงมาแต่ว่าฐานมันบ่เห็นเลยแต่มันลอยอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แต่เขาถมได้ประมาณสัก500 600รถแล้วล่ะครับ
อ๋อ
ผมว่าโอ้ยว่ามีเงินเป็นตะอยู่เนาะว่าเย็นเป็นแต่ไม่แห้งผมว่านะเป็นตะอยู่
ค่ะ
ครับลงจากรถมาก็ไอ้ ขึ้นรถไปใหม่บาดนี้ก็ไปดำดินลงนะครับ
ค่ะ
ดำดินลงบาดนี้ก็ลงมาเบิ่งรถเจ้าของว่าไปได้ลงได้บ่เนาะบาดก็เลยมาแนเบิ่งไอ้ป้ายทะเบียนรถเจ้าของนะครับ
อืม
ไอ้ป้ายทะเบียนรถจังไดมีเปิดมีอยู่3ตัว
ค่ะ
ครับมีอัน เลข601ครับ
อ๋อ
601ครับ
ค่ะ
แต่ว่านี่มันขึ้นไปสูงแห้ง
อืม
<laughs> ครับบาดนี้ครับ ก็สำคัญผมก็ขับรถลงมาบาดนี้ก็บ่ กลับรถไอ้ขับรถกลับมาขึ้นนะครับ
ค่ะ
มากับบ่ฮู้เมื่อ
อืม
บ่ฮู้เมื่อก็ มานั่ง สูบยาข้าวนึงกับไม่เหี่ยวบาดนี้ก็กลับไปนอน
ค่ะ
พอฝันมาอีกเทื่อนึงบาดไปสิแจ้ง
อ๋อฝันสองรอบ
<laughs> ครับฝันสองรอบ
ค่ะ
ฝันว่าขับรถไอ้ไถหน้าหน่อยนะครับรถคู่ปตาหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ไปก็พอสองคนไปว่าสิไปขนฟืนละ
อืม ค่ะ
พอดีไปหอดเครื่องทางไอ้ รถมันตกหลุมนะครับติดลม
ค่ะ
ติดลมมัน ใส่ประสันก็ตะพอยุกอยู่ซอยกัน
อืม
<laughs> เดี๋ยวปลดเส้นเลอออก แต่ว่าไอ้รถไถหน้าหน่อยมันบ่มี ทะเบียนเนาะครับเนาะแต่ว่าแรกมามันเนี่ยมัน105นะครับ
ค่ะ
ครับปลดออกแล้วก็เอาไม้ห้องรอแล้วก็ค่อยไปได้ไปต่อได้ครับผม
105 อ๋อค่ะ
ครับ ไอ้ในความฝันก็ แค่นี้แหละครับผม
อ๋อ ก็คือว่าพี่เบิ้มน่ะฝันในคืนเดียว
ครับ ครับ
ฝันสองรอบ
อันสองรอบ
แล้วก็ได้เลขทั้งสองรอบเลยเนาะ
ครับ
ค่ะก็คือฝันแรกก็เหมือนกับว่าไปขับรถหกล้อรถดำขนดินเหมือนเขามาจ้างให้ไปขนดินเนาะ
ครับ
พี่เบิ้มก็ขับแต่ก็ไม่ใช่รถตัวเอง
ครับ
ค่ะก็ขับขึ้นไปคิดว่าเขาให้ไปขับขนไปต่ำๆที่ไหนได้ขับขึ้นไปเรื่อยๆไปถึงฟ้าเลยไปเจอก้อนเมฆเจออะไร
ครับ จะ หอดก้อนเมฆเลย
ค่ะเขาก็ถมดินเยอะพี่เบิ้มบอก500-600รอบร้อยละเที่ยวก็ไม่รู้อะแต่มันสูงมากไปถึงก้อนเมฆ ก็ไปเห็น บนฟ้าก็เลยเอ๊ะทำไมเขาถมสูงจังแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็เอาดำดินลงปกติแล้วก็ลงมาที่รถมาดูว่าตัวเองเอาดินออกหมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็มาเจอเลขทะเบียนรถที่ตัวเองขับ ก็คือเลข601เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะปกติรถหกล้อมันจะทะเบียนมันจะมี
มันมี
5-6ตัวเนาะ
ครับผม5
ค่ะ
6 ตัว
แต่ในฝันพี่เบิ้มบอกว่ามีแค่3 ตัว
3ตัวครับ
ค่ะมันก็น่าแปลกเหมือนกันเนาะแต่พี่เบิ้มก็เห็นเลขชัดเจนคือ601ค่ะอันนี้ฝันแรกผ่านไปแล้วพอพี่เบิ้ม นอนหลับไปใหม่ฝันอีกก็คือฝันว่าขับรถไถเดินตามรถไถคูโบต้ารุ่นเก่าสมัยก่อนเนาะไปกับพ่อไปนาแล้วก็ไปตกติดลม
ครับ
มันขึ้นไม่ได้ก็ช่วยกันถอดเทรลเลอร์ถอดอะไรออกแล้วก็ไม้มารองสุดท้ายรถก็ไปได้เนาะ
ครับ
ค่ะพี่เบิ้มก็บอกว่ารถไถคันนี้มันไม่มีทะเบียนหรอกเพราะว่าเป็นรถไถเดินตามเนาะก็แต่มีแรงรถอยู่ก็คือ105พี่เบิ้มก็จะให้เลขตามนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อในงวดนี้เนาะค่ะก็
ครับผม
ถือว่าได้เลขชัดเจนก็คือ601กับ105อันนี้เลขฝันแรกรถเลขรถ6ล้ออันนี้ฝันที่2เลขรถไถ คันเล็กก็คือ105ค่ะตัวเลขก็คล้ายๆกันมี0110 06 05คล้ายๆกันเนาะใกล้เคียงกันค่ะอย่าลืมตัดเล่นด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็น60 01 61หรือว่า901 9091แล้วก็10 15 05ค่ะ ก็นำไปตัดเล่นด้วยงวดนี้ก็มีแค่2หาง ค่ะพี่เบิ้มก็ฝันแม่นมากๆค่ะในแต่ละงวด ถือว่าหลุดน้อยมาก งวดที่ผ่านมาคำแก้วถือว่าไม่ได้หลุดด้วยซ้ำแต่เราให้เลขไม่ครบเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
จริงๆหนูก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะพี่เบิ้มฝันว่าผู้ชายกับผู้หญิงนอนด้วยกันพี่เบิ้มตี45แต่ตัวหนูเองเคยฝันน่ะมันออก46ตลอด ก็ยังคิดอยู่เนาะแต่ว่าก็ให้พี่เบิ้มตีเพราะพี่เบิ้มเป็นคนฝันยังก็ตีผิดพลาดไปนิดนึงค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกอายุคนที่มารักตัวเองชัดเจนแต่
ลืมอายุเขาเนาะ
ค่ะ <laughs> พูดชัดเจนว่าไอ้คนที่นอนน้ำนี่อายุ35 36เนาะ
ครับ
แล้วคนที่ถอดทองให้ใส่นั่นอายุ 46 ค่ะแต่ก็บ่ได้เอาเนาะค่ะก็
46 ครับ
เอาใหม่งวดนี้ขอให้ออกตรงๆปังๆเลขก็แค่2หางนี่เนาะค่ะพิจารณาดูก่อนเพราะว่ามันเป็นเลขแนวทางความฝันถ้าท่านผู้ชมท่านไหนถูกใจจึงนำไปเสี่ยงโชคและทีนี้การเสี่ยงโชคมันก็ มีทั้งสมหวังและผิดหวังเนาะค่ะก็อยากให้ท่านผู้ชมก็คือเผื่อใจไว้บ้างการตามตัวเลขตัวไหนเนาะค่ะก็ให้ ซื้อแต่พอประมาณอาจจะซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ใบสองใบก็ได้ตามเลขที่เราชอบเพราะว่าทุกอย่างที่ช่องเขยอีสานใต้นำเสนอให้มันก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ค่ะก็กลัวว่าท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าจะไปลงทุนเยอะจะผิดหวังเสียใจเนาะค่ะอยากให้พิจารณาดีๆค่ะพี่เบิ้มน่ะเขาก็เล่าตามที่ฝันทุกอย่างแล้วพี่เนาะค่ะ
ครับผม
บางงวดเข้าตรงเป๊ะบางงวดก็คลาดเคลื่อนนิดหน่อยเป็นแนวทางเนาะค่ะก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่รับชม ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรที่ลงคลิปไปเนาะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เบิ้มมากๆค่ะ
ครับผม
ค่ะอวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะพี่
ครับผมก็ขออวยพรให้แฟน
ค่ะ
FC ทุกท่าน
ค่ะ
จงร่ำรวยถูกหวยกันทุกงวดทุกงวดนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
งวดที่ผ่านมาก็
<laughs>
<laughs> ถูกอยู่แต่แปลไม่ถูก
แปลไม่ถูก
ครับผมครับผมงวดนี้ขอให้ถูกให้รวย
<laughs> ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ